กลับมาแล้วได้เวลาที่จะมาเล่นเกมรู้จริงยิ่งกว่าใครแล้วนะครับ
มา
ตอนนี้ลงทะเบียนกันมาเรียบร้อยแล้วก็ติดต่อกลับไปเรียบร้อยแล้วเช่นกัน
ค่ะ ได้สองสายแล้วค่ะสายแรกนะคะคุณนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนาโทรจากจังหวัดอะไร
อยู่กทมค่ะ
กทมนี่เองเนาะ
ครับผมอาลาคุณนาจะต้องมาแข่งกับคุณไมค์นั่นเองครับ สวัสดีครับคุณไมค์
สวัสดีค่ะ
มาอยู่จังหวัด
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาค
สมุทรสาครนะครับสองสายนี้ต้องแข่งกันมี3รูปคุณพ่อของศิลปินแกรมมี่โกลด์ของเรานะครับ
ร ค่ะ
ถ้าเราเปิดปุ๊บ ให้บอกชื่อตัวเองแล้วก็ตอบมาว่าเป็นคุณพ่อของศิลปินคนไหนนะครับพร้อมไหม
ค่ะ ใครได้2คะแนนก่อนนะคะเป็นผู้ชนะนะจ๊ะ
พร้อมนะเริ่มที่รูปแรกกันก่อนนะครับ
ค่ะ
1 2 3 ปิ๊ง
คุณพ่อของใครครับ
นาค่ะ
นาค่ะ
คุณนา
Aof Supanat ค่ะ
อ๊อฟศุภณัฐ
อ๊อฟ Supanat จะใช่หรือเปล่า
คุณไมค์ตอบไหม
ยังคิดไม่ออก
ยังไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็น Aof Supanat คุณนาก็ได้คะแนนไปแล้ว 1 2 3ชนะ
ยังเดาไม่ออกไม่แน่ใจนะลองดู 1 2 3เป็น โอ้โหท่าเดียวกันเลย
โอ้โหท่าเดียวกันเลยอ่ะ
อ๊อฟ Supanat ค่ะ
แม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
นาได้1 คะแนนแล้วนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าบวก 1ไปแล้ว
บวก1ไปแล้วนะคะ
เอลินภาพที่2ต่อเลย
ไม่ค่ะมาต้องฟิตอีกนิดนึงนะคะเพราะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยถ้านาได้ปุ๊บเนี่ยนาชนะไปเลยนะ
ค่ะ
แผ่นป้ายหมายเลข2นะคะ
เลข2
1 2 3
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
โอ้ยคุ้นมากเลยอะ
เร็วเลยไม่ตอบว่า
พ่อของน้องเปาเปาลีค่ะ
นั่นไง
พ่อของน้องเปาเปาวลีแล้วนาล่ะนาคิดว่าเป็นคุณพ่อของใครคะ
ก็พ่อของน้องเปาค่ะ แต่ว่าตอบไม่ทัน
ไม่ทันนะอ่ะงั้นลองมาดูนะตอบเหมือนกันนะคะ
ตอบไม่ทัน ใช่หรือเปล่า
1 2
ใช่หรือเปล่า
3
ใช่เลยคุณพ่อของน้องเปาวลีพรพิมลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ไมค์ตีตื้นมา
ตีตื้นมาสูสีกันแล้ว
1-1อาละต้องตัดสินด้วยภาพที่ 3 มาแล้วครับ
มา ยิงลูกโทษกันเลย พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
1 2 3
เป็น
พี่โกไข่ค่ะ
ใครที่ใครตอบ
ใคร ชื่อ
นาค่ะ
นาค่ะโอ้
นาตอบโกไข่ไม้ครับ
ไม่ละคะ
ไม่ทันนะคะ
ไม่ทันจะตอบกอไข่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่
นะลองมาดูกันนะ
มาใช่ไหมล่ะ
1 2 3เป็นโอ้โหเป๊ะๆเลย
โอ้โห ทรงเดียวกันเลยแว่นด้วย ถูกต้อง
ยินดีด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วผู้ชนะก็คือคุณ
น่า
รับไปเลยนะครับปฏิทินของเราเย
เย้โชว์หน่อยสิพี่เบสโชว์หน่อยเดือนสิงหานี่มีใครเกิดบ้างนะ
้ เราโชว์บ่อยแล้วนี่ก็มีรูปสวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้ศิลปินของเราที่แวะเวียนมาในรายการแฟนจ๋าช่องแฟนทีวีเนี่ยมาเซ็นด้วยนะก็จะมีรูปศิลปินน่ารักน่ารักมากมายเลยนะครบค่ายแกรม่มี่โกลด์ของเราเลยนี่เดือนมกราคมนั่นเองนะครับ
ค่ะ นี
ยินดีด้วยนะครับนี่เป็นแจกอันแรกของแฟนจ๋าด้วยนะ
ค่ะ อันนี้ยังไม่มีเลย
แน่นอนนะฮะยินดีด้วยส่วนใครที่อยากจะร่วมสนุกแบบนี้ติดตามได้นะครับในรายการแฟนจ๋านะครับทุกๆ
โอ้โห ให้แฟนๆกันเลย ค่ะ
SMS มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลแน่นอนนะครับ
ค่ะ